เสร็จปิ้งแล้วไหม ลองเปิดดู ถ่ายแนวตั้งนะ เพราะว่า ถ้าถ่ายแนวนอนมันล้นจอ โลโก้ซัมซุงมันเป๊ะ ก็ งานโอเค นี่คมกริบ สเกล 1:1 นะ ก็เร็ว สไลด์เร็วอะไรเร็วหมด สั่งงานได้เร็วเพราะเป็น Dual Core ก็โอเค ถือว่าความเร็วในระดับที่ใช้ได้ เข้า Play Store นะ โหลดแอปได้อะไรได้หมด ก็โอเคนะ ไม่ช้านะ นี่ดูแผนที่ เดี๋ยวแผนที่ถ้ายังไงลงใส่จิกให้ เมมในตัวมัน 16 กิกนะ แต่ไม่แถมเมมเด้อ เพราะว่าช่วงนี้เมมหมดด้วย สั่งไม่ได้ เห็นไหม GPS มี ก็โอเค ถ้าพูดถึง เรื่องราคา กับ ความสามารถมัน แต่เรื่องกล้องนี่ต้องยอมรับเลยว่า ถ้าแสงน้อยไม่ชัด แสงน้อยจะไม่ชัด แต่ถ้าแสงพอดีชัดหมดชัดเป๊ะ อยู่ที่สภาพแสงด้วย คือธรรมดากล้องราคานี้เนาะ แต่ใช้งานได้เหมือนเป๊ะ ใส่เคสพอดีเป๊ะหมดเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวลองใส่เคสให้ดู เคสมี อ้าว เนี่ย เห็นไหม เคส เป๊ะทุกมุม ก็โอเค เรียกได้ว่าดูไม่ออกกันละ โอเคนะ ดูแล้วก็สั่งกันด้วย